ทุกคนเห็นงบปีนี้กันแล้วใช่ไหม รายได้ไม่เพิ่มขึ้นเลย แต่รายจ่ายเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เราจะอยู่กันยังไง
หนูว่าเราควรหารายได้เพิ่มนะคะพี่ เราไม่สามารถพึ่งแค่ค่าน้ำจากครัวเรือนเหมือนเดิมได้
แต่จะให้ทำยังไงล่ะครับพี่ ระบบน้ำก็ต้องบำรุง ค่าน้ำก็ขึ้นเยอะไม่ได้ คนใช้น้ำก็จะเดือดร้อนกันนะครับ
พี่ครับ พวกผมเจอปัญหาทั่วโลกทุกวันเลย น้ำก็เสียไปฟรีๆ แต่ถ้าเราลดน้ำรั่วได้เราก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยครับพี่
ถ้าลองขายน้ำบรรจุขวดล่ะคะ เรามีระบบกรองน้ำอยู่แล้ว พัฒนาต่ออีกหน่อยก็อาจขายให้โรงแรมและโรงงานได้ค่ะ
น่าสนใจนะ แต่เราต้องใช้เงินลงทุน แล้วเราจะหาทุนมาจากไหนล่ะ
ผมว่านะครับ เราน่าจะหาพันธมิตรมาร่วมลงทุน ให้เอกชนมาร่วมลงทุนกับเราครับ จะได้ไม่ต้องใช้เงินจากกปภทั้งหมดครับ
แล้วเรื่องการสูญเสียน้ำล่ะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้มิเตอร์น้ำอัจฉริยะ เราก็จะได้รู้จุดรั่วได้เร็วขึ้น แล้วก็เราก็จะได้ลดน้ำที่เสียไปฟรีๆอย่างด้วยนะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วอีกเรื่องถ้าเราปรับโครงสร้างราคาน้ำสำหรับภาคอุตสาหกรรมให้สูงขึ้น แต่ให้แพ็กเกจพิเศษ เราก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
ดีค่ะ เราจะเริ่มจากโครงการนำร่องขายน้ำดื่มคุณภาพสูงให้กับโรงงาน และจะจัดตั้งโครงการลดน้ำสูญเสียและหาพันธมิตรมาร่วมลงทุน
ครับ ผมจะเริ่มหาบริษัทที่สนใจติดตั้ง Smart Water Metering เลยครับ
และผมก็จะไปสำรวจจุดที่รั่วและลองใช้เทคโนโลยี IoT มาช่วยตรวจจับน้ำที่รั่วครับ
หนูจะติดต่อฝ่ายการตลาดเพื่อขายน้ำดื่มให้กับโรงงานและโรงแรมค่ะ
ถ้าเราทำสำเร็จหน่วยงานของเราจะเป็นศูนย์กลางการจัดการน้ำแบบครบวงจร มารวมพลังกัน